ที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งก็ฝนที่ตกมาต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ดังกล่าวก็ส่งผลให้พื้นที่ทางการเกษตรเสียหายกว่า สองหมื่น ไร่นะครับ เบื้องต้นทางภาครัฐได้ให้การช่วยเหลือมอบถุงยังชีพ พร้อมกับเยี่ยมให้กำลังใจ และหลังน้ำลดก็จะมีการเยียวยาให้กับชาวบ้านติดตามจากรายงานของคุณชนิตาประเสริฐสวัสดิ์รายงานจากขอนแก่นครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะผลกระทบจากพายุซันกาทำให้นะคะในสามตำบลของอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นซึ่งได้แก่ตำบลบ้านขามตำบลท่ากระเสริมและตำบลบัวใหญ่เกิดภาวะน้ำท่วมนะคะพื้นที่การเกษตรรวมกว่า สองหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ไร่ค่ะ
บนพื้นที่การเกษตรประมาณ สองหมื่น กว่าไร่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมทำให้เกษตรกรในสามตำบลของอำเภอน้ำพองได้แก่ตำบลท่ากระเสริมตำบลบัวใหญ่ตำบลบ้านขามไม่สามารถทำการเกษตรและเสียหายเป็นวงกว้าง นางสะออนใจขติยวงศาอายุ หกสิบห้า ปีชาวบ้านท่ามะเดื่อหมู่ที่เจ็ดตำบลท่ากระเสริมอำเภอน้ำพองได้เล่าว่ามีพื้นที่ทำการเกษตรนะคะประมาณ สี่สิบ ไร่โดยแบ่งทำการเกษตรแบบผสมผสานทั้งทำนาเลี้ยงสัตว์ปลูกผักสวนครัวแต่ประมาณวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาน้ำจากลำห้วยใหญ่ได้ไหลเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายจำนวนกว่า ยี่สิบ ไร่ทำให้ไม่สามารถทำการเกษตรได้ในช่วงนี้ค่ะ จึงไปรับผลไม้ในหมู่บ้านมาจำหน่ายถุงละ สามสิบถึงสี่สิบ บาทพอได้มีเงินไว้ใช้จ่ายในครอบครัว และน้ำท่วมพื้นที่การเกษตรครั้งนี้ถือว่าหนักในรอบ หก ปีเพราะเคยเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มาครั้งหนึ่งแล้ว
โอ้ยเดือดร้อนหลายน้ำก็ห้องก็ดำเนาะเขาก็ห้องก็ดำเราจังใดจะมาน้ำท่วมเนาะกะว่าท่านเฮ็ดจังใดมันหลายๆอย่างนี้
ปล่อยไว้เลยเหรอคะ
เออมัน
ท่วมสูงไหม
มัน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 ห้องก็ท่วมแหมห้องก็สิท่วมขึ้นฝนตกนี่
ค่ะ
บัดนี้กะว่าท่านได้เฮ็ดหยังให้มันว่าสิไปวานอีกมันสิเป็นตะวานอีกบ่
ซึ่งเบื้องต้นนะคะทางองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากระเสริมได้ให้ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมลงชื่อและเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรว่าพื้นที่การเกษตรเสียหายกี่ไร่ และหลังน้ำลดนะคะจะได้ประสานหน่วยงานที่รับผิดชอบเข้าให้การช่วยเหลือและจ่ายเงินชดเชยภายหลังค่ะ
บ่ท่านไหนมีจักคน
มีคนเข้ามาลงมาดู
มีมีแต่พวกอบตนี่ล่ะ
อ๋ออบตเข้ามาทำอะไรบ้าง
พวกอบตให้ไปลงซื้อ
ค่ะ
สำรวจน้ำท่วมเฮาเออให้ไปลงซื้อ
แล้วยายไปลงยังไงบ้างคะของยาย
กะไปลงแต่ ไปลงแต่ซื้อไว้หม่องมันท่วมเขาก็ไปถ่ายรูปเอา
อ๋อ
หม่องมันบ่ท่วมมันก็เป็นยานอยู่
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะในเบื้องต้นทางจังหวัดขอนแก่นโดยสำนักงานเหล่ากาชาดและฝ่ายปกครองได้ลงพื้นที่ให้กำลังใจและมอบถุงยังชีพนะคะประกอบด้วยข้าวสารอาหารแห้งยารักษาโรคให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมพื้นที่การเกษตรในอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นซึ่งมีจำนวนกว่า สองร้อย ครอบครัวค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะอย่างไรก็ตามนะคะหน่วยงานภาครัฐในจังหวัดขอนแก่นก็ได้เร่งช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นโดยการเร่งสูบน้ำนะคะลงสู่ลำน้ำพองเพื่อให้ปริมาณน้ำลดลงค่ะช่วงนี้นะคะกลับไปทางสถานีค่ะ